พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์กฎหมายนะครับ เรื่องรถหายต้องผ่อนต่อไหมนะครับ แน่นอนครับ ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็คือในระหว่างที่ยังผ่อนรถอยู่นะครับ ในตามสัญญาเช่าซื้อรถนะฮะ อาจจะเป็น สี่สิบแปด งวดเอ่ย หกสิบ งวดเอ่ย หรือกี่งวดก็ตามนะฮะ หากรถยนต์ที่เช่าซื้อนะครับ หายไปนะครับ ถามว่าผู้เช่าซื้อเนี่ยยังต้องผ่อนต่ออีกไหมนะฮะ เรื่องนี้นะครับก็ เราก็ต้องมาพิจารณาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา ห้าเจ็ดสอง นะครับ ที่บัญญัติว่านะครับ อันเช่าซื้อคือสัญญาซึ่งนะฮะเจ้าของเอาทรัพย์สินออกเช่า และให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้น หรือจะให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นสิทธิ์แก่ผู้เช่านะครับ โดยเงื่อนไขที่นะฮะผู้เช่าได้ใช้เงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้คราว และมาตรา ห้าหกเจ็ด นะฮะที่ว่าถ้านะครับทรัพย์สินซึ่งให้เช่าสูญหายไปทั้งหมดไซ ท่านว่าสัญญาเช่าย่อมระงับไปด้วย ครับ ก็ถ้า จะพิจารณาจากกฎหมายนั้นนะฮะก็คือพูดง่ายว่าตามลักษณะของสัญญาเช่าซื้อนะฮะก็คือสัญญาเช่าประเภทหนึ่งนะฮะเมื่อทรัพย์สินที่เช่าสูญหายนะครับ สัญญาเช่าย่อมต้องระงับลงนะฮะนั่นก็หมายความว่านะครับ สัญญาเนี่ยเป็นอันเลิกสัญญาต่อกันนะฮะก็คือสรุปง่ายๆผู้เช่าซื้อเนี่ยก็ไม่ต้องผ่อนต่อนะครับ แต่นะครับสัญญาเช่าซื้อนะครับโดยทั่วไปนะครับผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยมักนะฮะจะกำหนดในสัญญาต่อไปอีกว่านะครับ หากทรัพย์ที่เช่าสูญหายไป ผู้เช่าซื้อจำเป็นต้องผ่อนต่อจนครบสัญญานะฮะซึ่งนะครับในส่วนต่อท้ายนี้นะฮะ เรามีแนวคำพิพากษาศาลฎีกานะครับมองว่านะครับ เป็นการกำหนดค่าเสียหายไว้ล่วงหน้านะครับซึ่งเข้าข่ายลักษณะเบี้ยปรับนะฮะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตราสามแปดสามนะฮะ ดังนั้นน่ะในเมื่อเป็นเบี้ยปรับนะฮะศาลก็สามารถกำหนดลดลงจำนวนได้นะครับ ก็จะเป็นทางออกนะครับ ครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ